วันนี้พามาดูสินเชื่อตัวใหม่นะฮะเป็นสินเชื่อที่มีชื่อว่า Happy Cash นะซึ่งผู้ให้บริการก็คือธนาคาร LH นะครับหรือว่าธนาคาร Land and House นั่นเอง ตอนแรกผมฟังชื่อนี้เนี่ยผมกะว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาแล้วเพราะว่าไม่อยากทำสินเชื่อที่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเพราะว่าผู้ชมในช่องผมไม่ชอบแบบนั้นนะฮะแต่มาดูเนื้อหาใจความจริงๆอีกทีเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ มันเป็นสินเชื่อประเภทส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันก็สามารถไปยื่นกู้ได้ พนักงานประจำหรือเจ้าของกิจการคุณสามารถไปยื่นกู้ได้หากว่าคุณเข้าเกณฑ์นะครับผมและที่สำคัญก็คือไม่ค่อยมีคนรู้นะครับเพราะฉะนั้นการยื่นกู้ต่างๆเนี่ยมีโอกาสทางสะดวกมากขึ้นหากว่าคุณผู้ชมเข้าเกณฑ์นั่นเองนะครับผมแล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงผมจะทยอยเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาเพิ่งประกาศออกมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมว่ามีสินเชื่อตัวนี้ให้บริการอยู่นะนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะเป็นการอัปเดตครั้งแรกเดี๋ยวต้องมีครั้งที่สองและครั้งที่สามเพื่อให้มันมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ในวันนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าสินเชื่อตัวนี้มันมีอะไรบ้างสมัครยังไงนะคุณสมบัติยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ในลิงก์เว็บไซต์ของ LH Bank เนี่ยนะครับผมจะแปะไว้ให้ตรงคำอธิบายคุณจะได้คลิกเข้าไปอย่างถูกต้องโดยที่ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะเจอกับสินเชื่อประเภทส่วนบุคคลเลยเพราะผมแปะลิงก์นั้นไว้ให้นะฮะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล Happy Cash นะครับโดยที่เนื้อหาใจความของเขาเนี่ยผมดูแล้วจุดเด่นที่รู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยก็คือเรื่องของวงเงินสูงสุดคือ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะฮะวงเงินเนี่ยเร้าใจเหลือเกินมาพร้อมกับดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนแรกแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้แบบนี้นะนะก็ต้องมีเงื่อนไขตามที่ธนาคารกำหนดเช่นกันซึ่งผมเข้าไปดูแล้วก็ยังไม่ค่อยละเอียดเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่อีกรอบแล้วกันนะฮะ คุณจะสามารถส่งได้สูงสุดคือหกสิบเดือนนะฮะ ก็ลองเฉลี่ยดูแล้วกันว่าคุณผู้ชมกู้เท่านี้ส่งไหวไหมนะหกสิบเดือน สิบสอง ห้า หกสิบก็คือห้าปีนะครับโดยที่ไอ้ระหว่างที่คุณส่งห้าปีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคุณจะโดนดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะแบบเต็มที่เลยนะคิดว่าน่าจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตาม step ของเขาเลยนะครับก็ลองลองดูแล้วกันนะครับแต่ส่วนใหญ่อะเวลาจะกู้อะมันจะไม่ได้ล้านกว่าแบบทุกคนหรอกนะมันจะได้ประมาณห้าเท่าของเงินเดือนเรานะครับซึ่งถามว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมีการโอนก่อนหรือไม่ไม่ได้มีโอนก่อนนะครับแต่ว่าเขามีเกี่ยวกับค่าบริการเช่นกันนะฮะ ค่าธรรมเนียมเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะของสินเชื่อที่คุณกู้ได้แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกู้แค่ห้าเท่าของเงินเดือนเราเนี่ยไม่ได้โดนเยอะขนาดนั้นแน่นอนนะฮะไม่ต้องโอนก่อนไม่ต้องไปทำอะไรให้มันวุ่นวายนะฮะเพราะฉะนั้นค่าต่างๆเนี่ยนะครับผมมันมีบอกไว้ชัดเจนนะฮะแล้วก็มีค่าคู่สัญญาห้าบาทนะฮะเตรียมเงินห้าบาทไว้ด้วยนะครับต่อมาในเรื่องของอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดสนใจเราสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่ผมบอกแต่วันนี้ผมจะพูดคุยเรื่องนี้ดีกว่าคิดว่าหลายคนอ่ะน่าจะอยากรู้นะครับก็คือเรื่องของคุณสมบัตินะฮะ คุณสมบัติของสินเชื่อตัวนี้เรียกได้ว่าตึงพอสมควรนะฮะเพราะว่าคนที่จะกู้ได้สมมติว่าคุณทำงานประจำคุณผู้ชมจะต้องมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป จึงจะสามารถยื่นกู้ได้นะฮะสองก็คือถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณผู้ชมจะต้อง ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะจึงจะสามารถยื่นสมัครได้นะแล้วก็อายุคุณเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะฮะรวมระยะสัญญากู้แล้วจะต้องไม่เกิน หกสิบ ปีครับ อายุงาน หก เดือนขึ้นไปนะฮะถ้าเป็นกิจการส่วนตัวก็ต้อง สาม ปีขึ้นไปเพราะว่าเขาจะเล็งเรื่องของความมั่นคงของกิจการด้วยนะครับรายได้ต่อเดือนอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะทีเนี้ยคุณผู้ชมก็ลองมาเทียบดูว่าคุณเข้าเกณฑ์หรือไม่นะฮะบอกแล้วว่าค่อนข้างตึงนะเช็คประวัติทางการเงินไหมเช็คแน่นอนครับคุณผู้ชมแต่ว่าอาจจะไม่ใช่องค์ประกอบที่สำคัญถ้าองค์ประกอบอื่นโดยรวมของคุณดีเนี่ยมันสามารถไปต่อได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะ แล้วก็เอกสารที่ต้องใช้เดี๋ยวดูเอกสารก่อนเสร็จแล้วไปเรื่องของพาสการสมัครนะครับเอกสารก็คือบัตรประชาชนครับสลิปเงินเดือนนะหรือหนังสือรับรองเงินเดือนจากนายจ้างก็ได้นะครับแล้วก็บัญชี ย้อนหลังหกเดือนนะก็คือ statement ย้อนหลังหกเดือนนั่นเองนะแล้วก็หน้าสำเนาบัญชีสำหรับการโอนเงินนะสมมติว่าถ้าเกิดคุณกู้ผ่านเนี่ยเขาจะได้โอนเข้าบัญชีนี้เลยนะโดยทั่วไปประมาณนี้ของธุรกิจส่วนตัวก็คล้ายๆกันแต่ว่าจะเพิ่มเติมในส่วนของ ใบเขาเรียกว่าเป็น ทะเบียนพาณิชย์นะฮะหรือใบต่างๆเอกสารต่างๆที่คุณมีการจดทะเบียนว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับผมก็เตรียมไปด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของการสมัครเนี่ยอ่ะผมพาไปดูเลยนะครับผมคุณผู้ชมเลื่อนมาเนี่ยจะเจอตัวคำว่าสมัครผ่านทางช่องทางออนไลน์นะให้คลิกตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่แน่ใจเพื่อความชัวร์ให้โทรไปที่หนึ่งสามสองเจ็ดก่อนนะครับผมอ่ะโอเคเมื่อคุณชัวร์แล้วคุณกดเข้าไป ปั๊บเขาให้นะครับนี่หน้าตาคือ template ต่างๆนี่ก็สวยดีดูดีนะครับนะอ่ะโอเค เราจะดูนะครับว่าในส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นการกรอกชื่อนามสกุลเบอร์มือถืออีเมลนะสถานที่ทำงานนะฮะต่างๆแล้วก็อาชีพนะครับผมโดยที่ ให้คุณเลือกได้ว่าคุณมีสินเชื่อสมมติด้วยคือข้อมูลตัวนี้คุณสามารถกรอกได้นะเมื่อกรอกทุกอย่างเสร็จนะครับผมกดยอมรับกติกาและเงื่อนไขแล้วไปขั้นตอนต่อไปนะฮะซึ่งในขั้นตอนนั้นเนี่ยคุณก็จะให้เลือกว่าคุณจะให้เขาติดต่อมาช่วงไหนอันนี้ไม่ใช่ว่าสมัครตรงนี้แล้วมันจะเสร็จสมบูรณ์โดยที่คุณสามารถรู้ได้เลยว่าคุณจะกู้ผ่านหรือไม่นะครับคุณผู้ชมฮะ คุณกรอกตรงนี้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะในหน้าเว็บไซต์ตรงนี้เนาะโอเคนะครับผมรายละเอียดต่างๆ คุณผู้ชมสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ตรงลิงก์ที่ผมปักไว้ให้นะครับผมวันนี้มาอัปเดตเร่งด่วนฉบับครั้งแรกของช่องขวัญใจชาวบ้านนะครับผมและถ้าเกิดว่าคุณเข้าเกณฑ์อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคุณสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้หรือกดติดตามช่องเราไว้ได้เดี๋ยวมีอัปเดตใหม่ๆผมจะมาแจ้งให้คุณทราบก่อนใครแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าช่องเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็น เรื่องของประโยชน์ของคุณผู้ชม ผมจะแจ้งให้ก่อนใครแน่นอน ถ้าเกิดว่ามันเร่งด่วนมาก ผมจะโพสต์ในชุมชน แต่ถ้าเกิดว่ามันพอมีเวลาในการผลิตคลิปวิดีโอพอให้คุณเข้าใจได้เนี่ยผมจะผลิตเป็นคลิปวิดีโอมา คุณจะได้สะดวกในการเสพข้อมูลนั่นเองนะครับผม และถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ ผมพร้อมที่จะเอาข้อมูลดีๆมาเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ